ภาพล่าสุด คุณยายบรรเจิดศรียมาภัย นักแสดงอาวุโสฉลองวันเกิดอายุครบ หนึ่งร้อย ปี คุณยายบรรเจิดศรียมาภัยภาพล่าสุดฉลองอายุครบ หนึ่งร้อย ปีหน้าตาสดใสและยังแข็งแรงมาก เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจเป็นที่สุดเมื่อเพจดาราภาพยนตร์ได้ลงภาพฉลองวันเกิดอายุครบ หนึ่งร้อย ปีของคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยนักแสดงอาวุโสของวงการบันเทิงเป็นที่เคารพรักของนักแสดงทั้งวงการ โดยในภาพได้ลงไว้เมื่อวันที่ สอง มิถุนายนพร้อมกับระบุข้อความไว้ว่า ฉลองอายุมงคล หนึ่งร้อย ปีคุณยายบรรเจิดศรีบรรเจิดศรียมาภัยงานรวมญาติตระกูลยมาภัยในงานวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อย ปีคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยที่บ้านอาจารย์แดงสัญญาเมื่อวานนี้พี่น้องลูกหลานสามเจนได้พบเจอกันประจำปี มีความสุขกันทั่วหน้า ในภาพจะเห็นว่าคุณยายบรรเจิดศรีมีสุขภาพแข็งแรงสดใสมากๆท่ามกลางแฟนๆเข้ามาร่วมอวยพรให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงกันอย่างล้นหลาม ทั้งนี้คุณยายบรรเจิดศรียมาภัยเป็นนักแสดงชาวไทยเข้าสู่วงการแสดงเมื่ออายุราว ห้าสิบ ปีมีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกๆอย่างปูโสมเฝ้าทรัพย์ยังแสดงในละครอย่างเคหาสน์สีแดงปี สามสิบสอง ละครคู่กรรมยายอังสุมาลิน ปี สามสิบสาม ละครหลงเงาจันทร์และละครดาวพระศุกร์นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ยังแสดงภาพยนตร์เรื่องอำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์และทำให้ได้รับรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในสาขาผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณยายบรรเจิดศรีสมรสกับบุคคลนอกวงการมีบุตร ธิดาสองคนคืออาจารย์ศัลยาสุขนิวัฒน์นักเขียนบทละครชื่อดังและดอนพฤกษ์พยุงนักแสดงชาวไทยรวมทั้งบรรเจิดศรียังเป็นย่าของแดนดาวพฤกษ์พยุงหรือใช้ชื่อในการแสดงในพรหมลิขิตว่าแดนดาวยมาภัยโดยยมาภัยเป็นสกุลก่อนสมรสของบรรเจิดศรีและบรรเจิดศรีเป็นญาติกับมนฤดียมาภัยอดีตนักแสดงชาวไทย